ชีวิตก็บ่มีลูกบ่มีเต้าในมื้อนี้คันบ่มีแม่ มีแต่พ่อก็บ่ได้ มีแต่แม่ก็บ่ได้ อาจารย์จะเว้าจักหน่อยแหน่กูจะเว้าเป็น
อ่ายับเข้ามาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ที่เป็น เอ่อเพิ่นสิเป่าเค้ก เค้ก วันเกิดมื้อนี้ หกสิบเจ็ดปอนด์ต่ออายุผู้เกิด นี่ล่ะมันก้อนใหญ่ซั่นนี่ล่ะหกสิบเจ็ดปอนด์ มันหนา เอามาท่านนายกมาเอามาพี่เออ เออ
Happy birthday ไป
เอา เอาร้องพร้อมกันมามาร้องเพลงวันเกิดเจ้ากันบุติพงศ์ มีการจะมาร้องเพลงวันเกิด
สองพันปี พุทโธสัพพดุตยานุ อันนั้นเป็นงานมงคลคือกันล่ะแต่ว่ามันมงคลคนละอย่างอ่ะ มีเพลงมีเพลง
เพิ่นเป็นหมอลำเพิ่นเสียง
Happy birthday ฟังดนตรีสักวันเนี่ย Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. โอ้ยน่าหลานละสิโลกก่อน
มาห่มตอนมาเคลียร์ซอย สาวการท้องเสือขนอยแฟนแฟนคอยอย่าปล่อยมา พอสะเท้าเคยว่าจาง บ่ได้ตั้งในดวงจิตฝากสำเนียงมันคิด มิดในเจิมมาชมเรื่อง คอยฟังเสียงสำเนียงเก่าเสียงดังยาว แห้งพี่น้องเพื่อเลยมวน ฝากเผยแผ่มาแทนนู้น ให้ส่งเสริมพี่น้องเดือน ไว้หลานน้อย เสียบ่ลือเพื่อ เด้อแฟน เด้อ อ้าววันทูเทตีแต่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  ชะ เอาซิ่งสุดๆให้ของหล่นไปเลยท็อปสตาร์วันนี้ไม่ต้องกลัว เมื่อฉันเดินมาถึง เมื่อฉันเดินมาถึง ซึ่งในใจหนักหนา พอมาเห็นคนฟังและศรัทธาเชิญบุราเทพน้ำตาลินลำมาเห็นคนบันเลงแฟนๆช่วยชม สมโอไทยไม่นายในด้านการลำเมื่อฉันเดินมาถึง ซึ่งในใจอย่างนี้เมื่อสิบนิ้วฉันขอไหว้สวัสดี แด่ผู้ที่มานั่งในวงกรลำวันนี้สุดจะทำให้ชาวโลกคนเรียนถึงมาลำคนนี้กันน้องคนเดิม จำเอาไว้ เอาไว้อย่าไล่เด้อขอให้ช่วยต่อช่วยต่อ ช่วยย่องย่อย่องซอยกัน วงฉันนั้นขันมาไหมว่าทันดังโดนจากความเดินอาซอยแค่ให้ดังโอ จงลำมาฟังลำสิง จงลำมาฟังลำสิงโปรดยิ้มไมตรีให้หมอลำชื่นใจ โปรดฟังกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวขอตัดตอนนิดนึง ป่านนี้ผู้ใดบ่แม่นผู้เฒ่าเขาแถว เขาแถวเด้อ ผู้ใดบ่แม่นผู้เฒ่าเขาแถว ผู้เฒ่าแก่ไปแล้วคนละสองร้อย